สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ กับวันนี้ก็ วันอังคารแล้วเนาะ สรุปแล้ว นี่ครับคันที่จะได้ไปก่อน รถดินด่วนนะครับ เสร็จก่อนแน่นอน นะครับ Mazda 3 Mazda 2คันนี้ ยังไงก็เสร็จก่อนรถพี่วุฒิแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ อุ้ย เกือบล้ม ขึ้นห้อย ดำเนินการใส่ท่อน้ำมันท่อแป๊บเบรกช่วงล่างนะครับผม ใส่เบรกมือนะครับ ติดตั้งเบรกมือไปแล้ว นะครับตอนนี้ช่างยุทธก็ ไล่ใส่ชุดแผงล่างท่อไอเสียถังน้ำมันใส่ไปแล้วด้วยครับนี่ ฝนตกครับร้อนมากเลย ผมเป็นคนถอดเองอะตัวนี้ <laughs> มันแต่ว่าตัวนั้นอยู่ในมือละซื้อนั่นละนั่นละ บ่แม่นมันยับไปนี่ป่ะวะก็หลงเลยได้กูก็ได้เดี๋ยวบ่แม่นตัว นี่มันจะมีน็อตตัวนี้นี่ไหม มันจะอันปิดอยู่อันใต้หนึ่ง ใต้เดี๋ยววะ หลงคือกันเว้ย
หาอย่างไร
กูได้รับเป็นคนถอด <laughs> มันปิดมันจะปิดอยู่นี่เลยอันหนึ่ง มันจะมีหูแบบ ตัวใดวะ ตัวใดวะตะยุด ยังไงควรมั้ง แน่น เดี๋ยว เอาละ เข้าแล้ว นี่ครับใส่น็อตล็อกไว้ให้ก่อน อยู่เดี๋ยววะอยู่ทางหนาววะ หลง มันหลายชิ้นหลาย อันนี้อยู่หัน ของเก่ามีแล้ว ตอนนี้ก็ไล่ใส่ครับ ไล่ใส่ชุดข้างล่างก่อนนะครับผม ส่วนรถพี่วุฒิก็ นี่ครับ จอดอยู่นี่นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไร บางชิ้นก็เอามาใส่นี่ละ เดี๋ยวผมจะ เอาคันนี้ออกครับ Isuzu D-Max เปลี่ยนหม้อลมเบรกนะครับทำชุดเบรกให้นะครับผม นู่นฮะของที่เปลี่ยนออกอยู่นี่ นะครับเดี๋ยวจะ เอานี่ใส่กลับขึ้นบนรถไว้ให้เขา นะครับนี่ ใส่ไว้บนรถ นะครับเดี๋ยวจะเอาออก เอา BM ออกไปก่อน BM เสร็จแล้ว ขับรถหรู ซีรีส์ครับตัวนี้เซียซีรีส์ ออกได้ไหมเนี่ย แคบจังเลย พื้นที่แคบมาก มีกล้องนะครับมีกล้อง แต่ว่ามันรถมันใหญ่อะรถมันใหญ่นะครับมันก็เลย ขับออกมุมแคบค่อนข้างจะลำบากเราก็อาศัยมองกล้องเอา เดี๋ยวให้น้องเขาขยับ โตโยต้าคราวก่อนครับ รถนั้นเป็นรถวังหลวง BM ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปจอดไว้ข้างนอกรอคิว งานขัดครับงานขัดเพียบเลยตอนนี้ ช่างขัด เหนื่อยเลย เมื่อเช้านี่ก็ทำระบบคันนี้ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนรังผึ้งแอร์ ไล่ระบบแอร์ไล่ระบบไฟข้างหน้านะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะ จอดนี่ก่อน สภาพรถที่เข้ามาแต่ละคัน นะครับตอนนี้ ก็ บุบหน้าบุบหลังบูบี้ท้าย บูบี้หน้าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่าแต่ละคันที่เข้ามานะครับนี่อย่างคันนี้ก็ โดนมาทั้งแถบนะครับ ประตูหน้าบังโคลนหน้านะ แล้วก็มี ฟอร์จูเนอร์นะครับมาเมื่อเช้า สภาพมาเละเลยครับข้างหน้า นู่นจอดอยู่ข้างในนู่นครับ ก็ติดเพลงครับติดเพลง ก็เดี๋ยวเอาคันนี้ออกไปครับ เอาคันนี้ออก จะไปลองเบรกครับ เพราะว่า ผมเปลี่ยนหม้อลมเบรกไง ตอนนี้จึ๊ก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 เลยเบรกดีมากนะครับฟอร์จูเนอร์คันนั้น ชนหนักมาเมื่อเช้าครับ หน้านี้ยับเลย มีกล้องเหมือนกันคันนี้ ทุกวันนี้ก็หลายคนก็ใช้ระบบติดตั้งกล้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขับนะครับ ถ้ามีกล้องก็โอเคนะ ดูดีขึ้น เฮ้ย มาจากไหนอีกวะเนี่ยเพลงเนี่ย คันโน้นก็รื้อเสร็จเรียบร้อยครับ ภายในคันนี้ช่างยุทธ ก็ทำกับเจ้าบอสนะครับ เพราะว่าผมติด2 คันเลยวันนี้รถ ติดทำ ระบบ เครื่องกับระบบเบรกโอ้ยเหนื่อยจังเสียตินโทรมาถามอยู่ครับว่ารถเยอะไหม นะครับ เพราะว่า มันไม่มีงานดินวิ่งเนาะเสียตินก็เลยโทรมาถามว่ารถเยอะหรือเปล่าแต่ว่าผมมีงานให้ทีมงานโทรหนึ่งวิ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปกันหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะครับ โอ้โหหนึบเลย แต่ดูรถพี่แกดูหนักๆยังไงไม่รู้หนืดๆหนักๆ นี่ครับออกมาแล้วเดี๋ยวไปลองกันครับ เดี๋ยวไปลองเบรกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเลย นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรถตอนนี้จอดเรียงยาวมาเลย ก็มีรถบ้านนี้2 คันเนี่ยครับจอดอยู่นี่ ต้องระวังรถครับ จึกนี่มันต้องอย่างนี้เอา ไปเดี๋ยวเอารถไปส่งบ้านพี่แก เสร็จแล้วครับ นี่ของใหม่ต้องอย่างนี้นิ่ม ปึ้งมึง อันนี้รถคันนี้ก็ทำสีที่อูครับ ทำออกไปเมื่อ ได้ปีกว่าแล้วล่ะ รถบ้านใกล้ๆกัน ไปกันเลย บ้านพี่แกอยู่ใกล้ๆนี่ครับ อยู่ตีนสะพานนี่แหละ ครับพี่สีขายน้ำ กรุงเทพฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งหยุด เดี๋ยวลงไปให้พี่แกขับลองดู